เราจะเรียนในเรื่องของตัว ยู ไอ UX Design นะครับ ถ้าเป็น ยู ไอ ก็คือรู้อยู่แล้วครับ คือ User Interface นะครับ ถ้าเป็น UX ก็คือ User Experience นะครับ Design ก็คือการออกแบบ คำถามทำไม ยู ไอ กับ UX จึงสำคัญ อะไรสำคัญกว่ากันก่อน ยู ไอ กับ UX เราคิดว่าอะไรสำคัญสุดครับ สิ่งสำคัญคือตัว UX ภาษาไทยก็คือประสบการณ์ของผู้ใช้ เราจะสามารถออกแบบ ยู ไอ มันคือ User Interface อ่ะ มันคือส่วนต่อประสานผู้ใช้ที่มนุษย์สามารถจะ interact กับระบบหรือคอมพิวเตอร์ของเรา มันต้องผ่านตัวกลางตัวกลางหนึ่งที่เป็นหน้า interface แต่ว่าในหน้า interface อะครับ การจะออกแบบหน้า interface ได้ มันต้องมีการ research หรือมันต้องมีการวิเคราะห์หาความต้องการของลูกค้าจริง ๆ หรือของผู้ใช้จริง ๆ ว่าเขาชอบการใช้งานลักษณะแบบไหน พวกนี้อันนี้จะเรียกว่าตัวที่เป็น UX นะครับ ดังนั้นเราต้องเรียกว่าอะไรเราต้องวิเคราะห์ UX ให้เคลียร์ก่อน ถึงจะสามารถออกแบบตัว ยู ไอ ได้ คือสิ่งสำคัญนะในการจะทำของการออกแบบตัวซอฟต์แวร์ครับ สิ่งสำคัญคือเราต้องคิดถึงอะไรวะ ง่ายสุดก็คือ feeling อ่ะที่เป็น emotion ของ user ครับ ในการจะจะนำมาประยุกต์ใช้งานพวกนี้ไอ้ตรงที่เราทำของตัว UX อะนอกจากก็คือมันต้องนึกถึงตัว emotion อะ emotion คือความรู้สึกอารมณ์ feeling หรือเป็น usability การใช้งานที่สะดวกมากขึ้น อะไรก็แล้วแต่ในการออกแบบของการดีไซน์ทั้งหมดครับ UX ก็คือการนำไปใช้งาน การนำไปใช้งานที่ถูกจริตกับมนุษย์อะหรือว่าหรือว่าตรงกับความต้องการของ user มากที่สุด และให้เขาใช้งานแล้วแบบง่ายขึ้น หรือมีประสบการณ์ที่ดีกับตัวซอฟต์แวร์ของเรา อันนี้เรียกว่าการออกแบบของตัวที่เป็น UX UI ความหมายของ UI มันเป็นระดับสิ่งที่จับต้องได้ มันเป็น Object อ่ะ มันเป็นมันเป็น interface ที่จะทำให้มนุษย์สามารถเสพเสพของที่เราสร้างได้คือตัวซอฟต์แวร์เราได้ แต่ว่าตัว UX มันเป็น action มันเป็นพฤติกรรมที่ User มีความรู้สึกกับซอฟต์แวร์หรือระบบที่เราสร้าง อันนี้แหละตรงกัน Default เดิมอ่ะจากการทำของเราอ่ะโอเค เราบอกเฮ้ยแบบเนี้ยมันตาม common sense นะมันสวยดีที่เป็น ยู ไอ user interface ที่สวยมากก็เป็นขวดซอสตั้งไว้ แต่เวลาพอเอาไปใช้งานจริงๆอ่ะตัว ยู ไอ ที่เป็นขวดซอสตั้งไว้อ่ะพอใช้งานจริงๆมันจะมีปัญหาครับ แรก ๆ มันก็ดีไงเข้าใจใช่ป่ะแต่หลังๆ พอเราใช้ซอสไปใกล้หมดแล้วครับ มันเหลือก้นขวดอ่ะสิ่งที่ทุกคนต้องทำคือทำตามรูปเนี้ยครับ กว่าจะได้ซอสที่ใส่ในไส้กรอกเนี่ยครับ มันก็เละเทะแล้วอ่ะ เข้าใจป่ะ มันต้องมาปึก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 อย่างเงี้ย กว่าจะได้เคาะให้มันได้อย่างเงี้ย user มันไม่ friendly ละ มันเกิดการทำในแบบประสบการณ์ผู้ใช้ไม่ work ดังนั้นมันก็เลยมีคนคิดศาสตร์ทางด้านของ user experience เกิดขึ้นมาว่าเราจะทำยังไงให้การระบบซอฟต์แวร์หรือว่าเครื่องมือที่เราสร้างขึ้นน่ะเป็นสิ่งที่พึงพอใจกับ user มากที่สุด ก็เลยเกิดเป็นเรื่องของ user experience เกิดขึ้น ในการ research หรือทำวิจัยในการวิเคราะห์ว่าประสบการณ์ผู้ใช้ที่ดีคืออะไร ดังนั้นเขาเลยเปลี่ยนจากแรงโน้มถ่วงของโลกแบบนี้ครับ เรารู้ว่ามันเนี้ยมันต้านแรงโน้มถ่วงของโลก ดังนั้นเรารู้แล้ว เอ้ย ถ้าเราทำดีๆอะครับ ในตัว ยู เอ็กซ์ ไม่ต้องออกแรงเลย เราแค่เปลี่ยน เปลี่ยนให้ ยู ไอ ของเราอะเป็นแบบคว่ำซะ มันก็เป็นแรงโน้มถ่วงของโลกถูกต้องปะ น้ำหนักมันก็ลงมาอยู่ที่ฝาอยู่แล้ว ดังนั้นเวลาเราแค่เปิดฝาครับ เราบีบนิดเดียวอะของก็ไหลออกมาแล้ว อันเนี้ยเรียกว่า ยู เอ็กซ์ ดังนั้นตัวระบบของเราหรือซอฟต์แวร์ที่เราสร้างครับ เราลองคิดดูว่ามันเป็น ยู เอ็กซ์ ที่ดีหรือยัง เข้าใจใช่ไหมเป็น ยู เอ็กซ์ ที่ดี อ่ะ อันนี้ครับคือความหมายของ ยู ไอ แล้วก็ ยู เอ็กซ์ นะ อันนี้ตัวอย่างซอสเนี่ยครับ เป็นสิ่งที่เรียกนะ เป็น case study ที่ง่ายที่สุดที่จะอธิบายตัว ยู ไอ กับ ยู เอ็กซ์ ว่าต่างกันยังไง เท่านั้นเองนะครับ อันนี้ดีมาก